น่ากลัวกว่าโควิดอีกเนาะ <laughs> ครับก็อันนี้เป็นคลิปแนะนำการเรียนออนไลน์ชั่วคราวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเรียนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ก็คือช่วงที่พวกเราหยุดกันเนี่ยพี่แป๊กก็อยากให้ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าได้บ้างนะครับ ก็เลยจะส่งคลิปเป็นรายวันให้ไปดูแล้วก็ฟังพี่แป๊กจดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอเราเปิดมาวันที่ 1 ตามปกติที่รัฐบาลเขาให้เปิดเนี่ย เราก็มาเรียนตามปกติเหมือนเดิม แล้วก็ช่วงที่หายไปจะไปชดเชยต่อท้ายให้อีกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของแถมนะครับ ทีนี้วิธีการเรียนออนไลน์ที่พี่แป๊กอยากให้พวกเราเข้าใจตรงกันก่อนก็คือว่า สิ่งแรกที่พี่แป๊ก strict มากในการเรียนคือการจดที่เป็นระเบียบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพี่แป๊กสอนอะไรไปแต่ละหน้าเนี่ยครับก็จะสอนทีละหน้านะครับ ก็ต้องสอนทีละหน้านะเนาะสอนทีละสองหน้า <laughs> นะครับ สมมติว่าสอนหน้าจะสอนหน้าที่1สมมตินะครับ สิ่งแรกที่พวกเราต้องทำก็คือฟังพี่แป๊กพูดให้จบหน้าที่ 1 ก่อน ว่าหน้านี้อะไรเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อให้ตัวเองมีความเข้าใจก่อน ไม่ต้องฟังไปจดไปไม่ต้องรีบนะครับ ลูกอยู่บ้านไม่ได้แข่งกับใครนะครับ ก็ฟังไปให้เรียบร้อยพอเข้าใจฟึบพี่แป๊กก็จะบอกว่าเอา pause วิดีโอ พอพี่แป๊กบอกให้ pause แล้วจดลูกก็จดนะครับ จดให้เรียบร้อย หลังจากที่เราฟังเข้าใจแล้วก็จดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หน้าถัดไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ คลิปหนึ่งเนี่ยพี่แป๊กใช้ไม่มากใช้ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ เหตุผลเพราะว่าเราไปแขวนใน YouTube มันแขวนถ้าหลายๆนาทีเนี่ยมันจะโหลดช้านะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะสอนเป็นประเด็นประเด็นไป เช่นคลิปนี้ประเด็นนี้คลิปนั้นประเด็นนั้น แล้วเวลาเราไม่เข้าใจเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ยาก เพราะว่ามันเป็นประเด็นเล็กๆในแต่ละคลิปนะครับ อันนี้ก็เข้าใจตรงกันเนาะนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โควิดก็น่ากลัวในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราสุขภาพดีรักษาสุขภาพก็สู้กับมันได้นะครับ แต่ว่าระวังโควิดหน่อยแล้วกัน <laughs> โควิดยังไม่น่ากลัวเท่าโควิดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นั่นนี่เป็นคลิปแนะนำนะครับ ก็ปฏิบัติกันตามนี้เนาะโอเคครับ